สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ วันนี้พี่บิวตี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการทำ อิ๊กซี่ นะ หรือ ICSI อ่ะซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันเนาะเราจะอาจจะเคยได้ยินแค่คำว่าอ่าทำกิฟทำซิปทำเด็กหลอดแก้วหรือ ไอ วี เอฟ ซึ่ง อิ๊กซี่ เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่ค่อนข้างใหม่เนาะพี่บิวตี้ก็เลยจะมาอธิบายให้น้องๆอ่ะ ฟังนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยเนาะก็ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่า อิ๊กซี่ ก็คือย่อมาจาก Intracytoplasmic Sperm Injection อ่า เห็นคำว่า injection อ่ะก็รู้เลยแสดงว่าต้องมีการฉีดเข้าไปเนาะซึ่ง อิ๊กซี่ จะเป็นส่วนหนึ่งของการทำเด็กหลอดแก้ว เพราะว่าปกติแล้วเนาะการทำเด็กหลอดแก้วก็คือ เขาจะให้อสุจิเจาะไข่เอง แต่ถ้าอสุจิ เจาะไข่เองไม่ได้ เขาก็จะเอานวัตกรรม อิ๊กซี่ มาใช้อืม แต่ว่าแน่นอนว่ายิ่งเอานวัตกรรม อิ๊กซี่ มาใช้ความแพงของการทำเด็กหลอดแก้วก็จะเพิ่มมากขึ้น ก่อนอื่นเลยพูดถึงข้อดีข้อเสียก่อนเนาะเพราะว่าข้อดีเลยคือโอกาสท้องเนาะจากการทำ อิ๊กซี่ เพิ่มไปในการทำเด็กหลอดแก้ว ก็คือจะมีโอกาสท้องเพิ่มมากขึ้นเนาะอ่าอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อเสียก็คือราคาแน่นอนว่าต้องแพงกว่าการทำเด็กแหละหลอดแก้วโดยทั่วไปเนาะแล้วก็แล้วก็อาจจะมีความเชี่ยวชาญต้องใช้หมอเฉพาะทางเนาะแล้วก็ทำค่อนข้างยากอ่ะ ก่อนอื่นเลยการทำ อิ๊กซี่ คืออะไรคะพี่บิวตี้อ่ะก็คือ เป็นการฉีดอสุจิเข้าไปในไข่โดยตรง เอาง่ายๆว่าทำเด็กหลอดแก้วใช่ไหมเขาจะเอาอสุจิกับไข่เนาะให้ไปอยู่ด้วยกันให้เขาผสมกันเองแต่ถ้าอสุจิไม่มีความสามารถไม่สามารถผสมกันได้เขาก็เลยใช้วิธีการ อิ๊กซี่ ก็คือช่วยให้อสุจิอ่ะสามารถผสมกับไข่ได้อ่าก่อนอื่นเลยเขาก็จะเตรียมไข่เนาะมาจากผู้หญิงแล้วก็เตรียมอสุจิมาจากผู้ชายอ่าหลังจากนั้น ก็จะฉีดนะใช้เรียกว่าฉีดเลยเพราะว่ามันเป็นคำว่า injection ก็คือ จะฉีดอสุจิเนาะเข้าไปในไข่ รอจนอ่าไข่กับอสุจิเนี่ยปฏิสนธิกลายเป็นตัวอ่อนอ่าหลังจากนั้นพอได้ตัวอ่อนแล้วเขาก็จะเตรียมตัวอ่อนแล้วก็เข้าสู่กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วต่อไปอ่า จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำ อิ๊กซี่ เนาะหรือ ICSI อืมยังไงก็ฝากติดตามพี่บิวตี้ด้วยนะคะ มีทั้งหมด ห้า ช่องทางนะ ช่องทางแรกเลยคือ Facebook นะคะ ชื่อว่าสอบสภา Biwtynurse แล้วก็ YouTube ไอ จี TikTok Twitter นะคะ ชื่อว่า Beauty underscore nurse เนาะอ่าล่าสุดเนาะพี่บิวตี้เพิ่งมาเริ่มทำ TikTok เนาะถ้าน้องๆสนใจให้ทำเรื่องไหนหรือว่าอ่ามีความต้องการให้พี่บิวตี้อ่าติวเนื้อหาส่วนไหนให้เนาะก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยก็ขอบคุณสำหรับน้องๆเนาะที่ติดตามพี่บิวตี้มาตลอดแล้วก็รับชมรับฟังมาเนาะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะบ๊ายบายค่ะ